ครับ สวัสดีครับ แต่ตอนนี้แล้วครับที่ซ่อม เมนบอร์ดแอร์บ้านนะ DAIKIN INVERTER นะครับ ซ่อมแอร์บ้าน 18 BTU นะครับ ตอนนี้ก็เบิกอะไหล่มาแล้วนะครับ เบิกมาแล้วไม่รู้จะใส่กันได้หรือเปล่านะครับ เบอร์นี้ที่ไปหามันไม่มีนะครับ ดูในตารางก็ไม่มีด้วย แต่ขาตรงกันอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น Made in China AS29 S92F6 AG นะครับ เป็น F นะครับ ดูขาเหมือนกันวัดก็โอห์มก็คล้ายๆกัน จะมีแตกต่างขาตรงนี้ขาหนึ่ง นี่เหมือนกัน อย่างอื่นก็เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ไอ้ พารามิเตอร์ GPT วัดไม่เสียนะครับ จะลองใส่ตัวใหม่แล้วก็ต่อไฟลองดูแล้วกัน แล้วก็วัดไฟดูว่า ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ ขาก็ตรงนะ ระยะลงก็รออยู่เท่าเดิมนะ ประมาณ 1 เซนนะ รอยประมาณ 1 เซน โอเค แล้วก็บักกี้นะครับ วัดไม่เสียก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวแล้วครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ล้างด้วยทินเนอร์ 3A นะ แล้วก็เช็คขาให้ดี มันก็ใช้โทรศัพท์แล้วซูมดูขา ก็ใช้โทรศัพท์เป็นแว่นขยายแทนนะครับ มันจะชัดดีนะ เพราะขามันจะถี่กันมากนะ เดี๋ยวจะจำตรงลองดูครับ ก็ไปต่อไฟดูนะครับ ต่อผ่านโหลดนะ 100 วัตต์นะครับ เสียบปลั๊ก เปิดเบรกเกอร์ ไฟไม่สว่างนะครับ ยังไม่ได้ on รีเลย์นะครับ อ่ะ มันจอ on รีเลย์ตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟจะสว่างไหม โอเค เสียงรีเลย์ on นะครับ ดังแป๊ก หลอดไฟไม่สว่างนะครับ แล้วก็วัดไฟนะครับ ทางลัดก็ไฟ 300 บวกมาตรงนี้แล้วนะครับ AC เข้าจุดนี้นะฮะ จุดนี้ประมาณนี้ ตรงนี้ AC 300 โวลต์ของภาค switching อันนี้ จุดนี้นะฮะ ตัวเล็กนะฮะ มันจะวัดยากหน่อย มันจะมีติดเคลือบนะครับ โอเค เราก็เช็คไฟ 12 โวลต์หรือ 15 โวลต์นะครับ ของ UVW นะครับ ที่โทรศัพท์ตัดไปอีก จับกราวด์ตรงนี้นะครับ ยากหน่อย นี่ครับ 10 โวลต์หรือ 12 โวลต์มาแล้วนะครับ มาทั้ง UVW นะครับ นี่นะหมด มีสี่ขานะครับ ยังขานี้ยังไม่ได้ on รีเลย์ตัว 300 ของ ICIPM ยังไม่ on นะครับ แล้วก็วัดฝั่งนี้ เดี๋ยวมันจะวัดยากนะ ฝั่งนี้จะเป็น 15 โวลต์นะครับ ทั้งสามขานะฮะ เป็นเหมือนขับขาเกตนะครับ หรือว่าเป็นขับเคสไดนะครับ โอ้ย มันวัดยากนะครับ 15 โวลต์มาแล้วนะครับ ทั้งสามขา โอเค ได้แค่นี้แหละครับ อย่างอื่นก็เดี๋ยวค่อยไปลองต่อกับเครื่องดูแล้วกันครับ โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ สู้ๆ ครับ ขอบคุณครับ เริ่มทำงาน ยังไงต้องไปลองต่อก็เครื่องลูกค้าดูนะ ช่างแมวไม่มีตัว test นะครับ กล่องเครื่องไม่มี test